ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้าตัวปืน Trogon นะครับหลังจากที่สัญญากับทุกคนว่าผมจะมารีวิวให้ดูนะซึ่งค่า stat ปืน Trogon skin ฟรีนะบวกแม่นยำ1นะครับบวกความเร็ว reload 1นะครับซึ่งมาเทียบกับ skin สายเติมนะดูความเร็ว reload damage 1ใช่ป่ะอันนี้โอเคนี่นะครับผม คือเกือบเหมือนกันน่ะขาดแค่ตรง damage นะครับที่ไม่มีแต่บวกแม่นยำมานะครับซึ่งวิธีรับปืนง่ายมากๆกดเข้ามาตรงรูปปืนตรงนี้นะครับหาคำว่าความชำนาญปืน กดเลือกปืนนะครับที่เราจะเก็บนะครับผมนี่ shotgun นะครับผมเลือกมา Trogon นะครับผมก็จะเจอเจ้าตัวปืน Trogon นะครับซึ่งถ้าเล่นเจ้าตัวปืน Trogon บ่อยๆเนี่ยให้ครบประมาณ 30% เนี่ยก็น่าจะได้รับเจ้าตัวนี้7วันนะครับแต่ถ้าเราเล่นครบให้ครบ 60% เนี่ยก็ได้รับไปเลยถาวรถาวรไปเลยครับผมสำหรับ skin นี้และเป็น skin ที่ดีมากครับผมสำหรับ Trogon นะวิธีเก็บง่ายมากๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าปืน Trogon ของเราเนี่ยจะรุนแรงแค่ไหนและจะโกงหรือเปล่านะครับคือปืน Trogon มันแรงอยู่แล้วนะครับเพิ่มความเร็ว reload ไปแค่อันเดียวก็คือจบนะฮะไปลุยกันเลยครับผมวันนี้มากับน้องไปนะครับ supporter ของอุ้มเมอร์นะครับผม
TC Online เติมเกมราคาถูก บริการเติมเกมออนไลน์สุดคุ้ม ที่ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 27%กับเกมสุดฮิตให้เลือกเติม พร้อมส่วนลดทุกเกม ไม่ว่าจะเป็น Free Fire ROV Genshin และเกมอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินออนไลน์กว่า 20 รายการ และการออกแบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายสำหรับมือถือ tc เติมเกม .net หรือดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Play Store
อะไรวะน่ะเพื่อนในทีมเราทำไมมีปลาซิวกับลูกออดวะน่ะมาเป็นของกินเลยนะหมกปลาซิวกับหมกลูกออด แซ่บครับแซ่บงานนี้บนหัวเราสองตี้นะครับรับรองว่าเกมนี้มีเดือดครับผมต้นเครื่องเลยน่าจะเดือดตั้งแต่ต้นเครื่องเลยที่ผมโดด ดีจริง Trogon skin นะอ่ะลงมาแล้วเจอเลยไง ตรงไหนวะอ๋อด้านหน้าผมนี่ว่ะขอเปิดเลยแล้วกันครับ โชว์ความแม่นไปหนึ่งดอก หนึ่งกุบหนึ่งกุบ หนึ่งกุบ อ้าวตายเหรอ เรียบร้อยแล้วครับโดนฆ่าไปแล้ว ลงมาเหมือนรู้ใจอะลงมาแล้วแบบเจอ Trogon อะไรอย่างเงี้ยโคตรดื้อ อุ้ย XM8 ด้วย XM8 ด้วย XM8 ปืนปรับใหม่นะครับโคตรแรงเดี๋ยวคลิปหน้าจะแบบมาเล่นให้ดูแบบเต็มๆคลิปนี้ขอเป็น Trogon ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดูนะครับ XM8 หนึ่งตัวผมด้านล่างเรา เอาไปแล้วดีกว่า โอ้ยแกก็ไปไวเกิน นี่คนยิงใครวะ ยิงโดนเหรอ อ้าวอยากจะวัดปะล่ะ ดีไหมครับผมบอกเลยว่ารีเร็ว รีเร็วจัด รีเร็วเหมือน skin สายเติมแหละทุกคนแค่นั้นแหละโคตรดี เจ็บจัดโอ้โหตัวเมื่อกี้แบบเล่นแรงจัดเลยทุกคนเล่นผมอย่างรุนแรงอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาเล่นแบบ Trogon แบบสายชาร์จแบบสไตล์นักแข่งนะฮะเล่นไปสับยิงไป จริงๆ Trogon เนี่ยสามารถยิงแบบกดค้างได้เลยนะ ไม่ต้องสับก็ได้นะครับ กดค้างได้เลยนัดเดียวรู้เรื่องอุ้ยเพื่อนตุยวะ ชิบหายแล้ววะ น่าจะตุยฝั่งบนนะ น้อง supporter ผมซะด้วยสิโอ้แล้วเหลือ2คนแล้วไงเหลือแค่ปลาซิวกับลูกออส กับผมนี่หว่า น่าจะอยู่ตรงตู้ โอ้ยิงทีมผมร่วง2เลยอะที่ใครวะเนี่ย ดูทรงเป็นงานมากเลยอะ ดูทรงเข้มด้วยนะที่นะต้องระวังครับผม วีมโผ3มีโดนอยู่อันหนึ่งครับผม มาเท้าขึ้นละ โดนมาวะ อู้2ตัว เจอละ มาดิ มาดิ ทัศยะ วิ่งอ่ะวิ่งอ่ะหมดอ่ะมาดิ ก็มาดิ โอ้โหอย่างแรงทุกคนเป็น skin ที่แบบไม่แพ้สายเติมเลยอะเอาจริงๆ skin นี้แบบไม่แพ้สายเติมเลยอะ เพื่อนเห็นป่าวะ ของดีเดี๋ยวต้องไปดึงก่อนนะครับ5 kill แล้วครับ Trogon เก็บเรียบเลยนะ โอเค skin ที่ไม่แพ้สายเติมเลยก็ต้อง skin นี้แล้วแหละเพื่อนๆเวอร์เอาดีโอ้ยโอ้ยบนหัวผมมีว่ะ ต้องเอาหน่อยแล้วครับ ขอเปิดได้ปะล่ะขอเปิดได้ปะล่ะ โอ้ปลาซิวแม่งโหดว่ะปลาซิวรอดไป4 kill ปลาซิวแม่งเอาเรื่องจัดผลงาน Trogon ล้วนๆเลยเนี่ย6 kill โคตรเอา เฮ้ยถ้าใครแบบว่าเล่น Trogon แบบไม่มี reload เร็วนะแล้วแบบว่าลองมาเล่นแบบมี reload เร็วนะทุกคนจะแบบเห็นความต่างเลยเว้ยจะมีความรู้สึกที่แบบว่าเล่นพิวขึ้นกว่าเดิมเว้ยทุกคนและเป็นปืนโกงใน meta ด้วยไงครับทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยต้องไปตามโกงตามเก็บกันแล้วไงปืนใน meta แบบนี้ใครจะปล่อยเนื้อว่าปะปืนฟรีซะด้วยนะครับว้าวุ่นแน่นอนอันนี้เป็นน้อง supporter นะครับน้องไปนะครับคนที่เท่าไหร่วะน้องไปน่าจะเป็น supporter คนที่15นะประมาณนั้น15หรือ14ไม่แน่ใจนะครับสามารถมากด supporter กันได้นะเป็นสมาชิกอุ้มเมอร์นะครับมีสติกเกอร์นะครับผมเอาไว้กดเท่ๆได้เลยแล้วก็มีสิทธิพิเศษได้ร่วมเล่นกับอุ้มเมอร์นะครับผม พวกปืน Trogon มันก็จะแพ้แบบพวกปืนประเภทแบบปืนลูดนะครับแต่ถ้าแบบไม่มีปืนลูดก็ไม่แพ้หรอกจริงถ้าแบบว่าเข้าประชิดตัวได้นะถ้าประชิดตัวไม่ได้อะแพ้ Trogon แบบเป็นปืนประชิดตัวที่แบบเก่งที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับลองมาก็ซองยาวนะครับกับแม็ก7เดี๋ยวไปฆ่าตัวเก็บไว้ดอกฝั่งนี้กันดีกว่าครับน่าจะเก็บเสร็จแล้วอ่ะยืนเสิร์ฟเราเลยหรือเปล่าเนี่ยกี่ตัวไม่รู้แต่พี่ขอใส่ก่อนเลยละกันอุ้ย อุ้ย ปลาซิวก็สายเติมเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยลายตาแล้วหาคนไม่เจออ๋อนี่ไงเจอละเจอละ ไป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 ดีแม็กครับดีแม็กครับ ดีแม็กครับ ว่าจะเป็นปืน Trogon เก็บหมดนะทุกคนรีแม็กแล้วแบบต่อจังหวะได้แบบไวจัดๆอะปืนอะ Trogon อะมีรีเร็วนะแล้วแบบโหดเลยอะทุกคน เพิ่มความโหดไปอีกขั้นหนึ่งเว้ย ชั้นบนครับผมมีตัว เมอชนต่อเมอชนต่อไหนวะ เอาตายแล้วนี่วะ ตายใครวะ น่าจะตายไปชัวร์เลยนะเรียบร้อยปลาซิวอ้าฆ่าไปแล้วหนึ่งสถานีดับเพลิงแน่เลยวะ เช็คก่อนแล้วกันครับ ไม่มีวะ ว้าววงบีบกับเราซะด้วยสิแต่เราแบบไม่เล่นในวงไงครับจะหาเรื่องไปเล่นนอกวงไว้ทุกคนพวกเรามันสายอินดี้อยู่แล้วเว้ยเน้นยิงก็ผมไม่เน้นแต้มแค่นั้นแหละ ตรงตู้ม่วงน่าจะมีชัวร์ นี่ไงผมว่าแล้วจริงๆอู้สองตัวเลย ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เอ้า ข้างหลังเหรอ อ๋อตายเฉยเลย
Killing spree!
เรียบร้อยครับผม ตีสายอินดี้ของพวกเราอะชิวจัดอ๋อแล้วเพื่อนล่วงไปแล้วครับแบบนี้ต้องกลับลำไปดึงทีมก่อนเลยอันดับแรกเดี๋ยวพี่ดึงให้นะน้อง ดึงตรงไหนได้วะเนี่ยข้ามอันนี้ก็ไม่ได้หรอ อ่ะซื้อ skill ก่อนครับเล่นเป็น skill คูดีกว่า เปิดตำแหน่งครับเปิดตำแหน่ง เดี๋ยวไปหยิบโคโน่ต่อ หยิบได้ปะวะไม่ได้ด้วยหรือว่าใช้ได้แบบรัวๆไม่มีตัวผมไม่มีตัวครูเช็คตำแหน่งให้แล้วไม่เจอสักตัวเลยครับตรงนี้เงียบเหงาจิบ เว้ย เพื่อน mark ว่ะ แสดงว่าแถวนู้นน่าจะมีตัวมีตัวโดดใหม่ด้วยครับด้านหน้าผมฮะด้านหน้าอุ้มครับหนึ่งตัวฮะ ชนแล้วเว้ยงานนี้ นี่ไง นี่ไง ขอได้ปะล่ะขอได้ปะล่ะ reload เร็วด้วยโอ้โหรีไวมากทุกคนโคตรโกงผมบอกเลยโอ้โหรีไวมากอ่ะดู มาดิ มาดิ โอ้โหช่วยหน่อยน้อง เออสวยหมดมาดิ โอ้โหแพ้ว่ะ Trogon ปะทะ Trogon เมื่อกี้แพ้ครับผมสงสัยเจอแบบ skin มี damage มั้งเนี่ยดูส่งแล้ว โอ้ บ้านชมพู คือเร็วน้อง จะยิงรถเราพังวะน่ะ นี่ไง นั่นไงเจอละ เจอผม ขอเลยได้ไหมตัวนี้ นี่ ม้วนมา บอกเลยว่า reload เร็วมาก ดู แป๊บเดียวแค่นั้นเลยโอ้เพื่อนเราไป14 kill หรอวะเนี่ยโหเกมนี้แม่งรวมมหาเทพปะเนี่ยเอาชนะเลย โว้ยเจอเพื่อนโหดว่ะธรรมดาที่ไหนครับผมโอ้โห Trogon เราเกมนี้รอบไป11 kill เลยนะทุกคนนะถือว่าเยอะมากนะครับคือ damage อะของปืน Trogon อะมันแรงอยู่แล้วนะเราแค่เพิ่มความแม่นยำเข้าไปใน skin นี้นะแล้วก็บวกความเร็ว reload เข้าไปคือแบบครบเครื่องแค่นั้นแหละใครไม่มี skin นี้อย่าลืมนะครับไปเล่นกันเยอะนะ Trogon นะก็จะได้รับ skin นี้ไปแบบฟรีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามกับอุ้มเมอร์ Channel ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอุ้มเมอร์นั่นเองนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย